เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกฝ่ายร่วมวิจัยพัฒนารถไฟฟ้านะคะ ย้ำต้องเดินหน้าสู่การเปลี่ยนผ่านต้องทำให้ได้มาตรฐานค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมครม.นะคะ โดยก่อนการประชุมค่ะนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมคณะผู้บริหารพร้อมทีมวิจัยนะคะเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมการพัฒนาต้นแบบรถโดยสารไฟฟ้าโครงการพัฒนารถโดยสารไฟฟ้าจากรถโดยสารประจำทางใช้แล้วของทางขสมกค่ะโดยนายกรัฐมนตรีระบุค่ะว่าวันนี้ต้องเดินหน้าสู่การเปลี่ยนผ่านใช้รถไฟฟ้าโดยต้องให้ได้มาตรฐานค่ะแล้วก็ให้เดินหน้ามาตรฐานควบคุมการปล่อยมลภาวะของเครื่องยนต์ใหม่อย่าให้มีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงเพราะถ้าหากเสียง่ายก็เสียชื่อขณะที่ชิ้นส่วนต่างๆนะคะตนอยากให้เป็นชิ้นส่วนที่ผลิตในเมืองไทยทั้งหมดเพื่อได้พัฒนาแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มและต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมมือกันวิจัยและพัฒนาจนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าใช้ได้เองภายในประเทศตามแผนกว่าร้อยละหกสิบขณะเดียวกันค่ะยังทราบว่าการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีกว่าเดิมภายในประเทศซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องพัฒนาให้ได้คุณภาพรองรับการใช้รถไฟฟ้าเต็มระบบในไทยค่ะ ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าของไทยนะคะแต่ว่าการเปลี่ยนผ่านเองก็ต้องคำนึงถึงประชาชนผู้มีรายได้น้อยเพราะว่าขีดความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากันดังนั้นจึงจำเป็นต้องส่งเสริมยานพาหนะของภาครัฐซึ่งหากมีงบประมาณก็จะต้องจัดซื้อจัดจ้างค่ะมนัญญายังกังวลนะคะหวั่นแบนสารพิษถูกล้มอีกหากพ้นตำแหน่งค่ะพร้อมยอมรับยังมีความพยายามพลิกมติอยู่ตลอดเวลาค่ะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะระบุภายหลังที่ประชุมคณะกรรมการวัตถุอันตรายมีมติเอกฉันท์ ยี่สิบ เสียงต่อ สี่ เสียงไม่ทบทวนการแบนสารพาราควอตและคลอไพริฟอสเนื่องจากเพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาโดยยอมรับค่ะว่าไว้วางใจกับมติดังกล่าวในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่นะคะเนื่องจากที่ผ่านมาค่ะมีการพลิกมติได้ตลอดเวลาท่ามกลางกระแสกลุ่มนายทุนจะนำสารเคมีกลับมาใช้แต่คณะกรรมการวัตถุอันตรายชุดนี้ได้ตัดสินใจอย่างมั่นคงและอยากให้ประชาชนไว้วางใจนะคะหากอาหารมีความปลอดภัยก็จะส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวของประเทศด้วยส่วนกรณีที่ยังมีผู้คัดค้านและอ้างว่าไม่มีสารทดแทนในการทำการเกษตรและมีการลักลอบขายสารเคมีดังกล่าวอยู่นางสาวมนัญญาระบุค่ะว่าไม่ทราบว่าเป็นคนกลุ่มใดแต่ยืนยันว่าสารทดแทนนั้นจะต้องมีความเป็นพิษน้อยกว่าสารที่แบนไป โดยจะต้องมีการวางมาตรามาตรการนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรและการจำกัดการใช้ซึ่งก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปให้เกิดความครอบคลุมโดยเฉพาะสารไกลโฟเซตด้วยค่ะ ปิดท้ายที่ตำรวจสน.โชคชัยนะคะยืนยันคดีโจรชิงทองมีความคืบหน้าค่ะชุดสืบสวนยังคงลุยหาเบาะแสขณะยังไม่ชัดคนไทยหรือว่าต่างชาติแต่เชื่อว่าจะสามารถจับตัวได้ค่ะ พันตำรวจเอกพรทวีสมวงผู้กำกับการสน.โชคชัยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าเหตุคนร้ายชิงทองห้างโลตัสย่านวังหินนะคะได้ทองคำสองร้อยสิบห้าเส้นมูลค่ารวมกว่าหกล้านบาทหลบหนีไปว่าขณะนี้นะคะชุดสืบสวนสอบสวนยังคงเร่งรัดติดตามจับกุมตัวอย่างต่อเนื่องยืนยันว่าคดีมีความคืบหน้าไปมากแต่การจะขอศาลอนุมัติออกหมายจับคนร้ายได้พยานหลักฐานต้องแน่นหนาค่ะซึ่งขณะนี้พยานหลักฐานยังไม่เพียงพอแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนร้ายเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติส่วนการเข้าไปตรวจค้นห้องพักย่านพหลโยธินสามสิบแปดวันนี้ไม่ใช่การไปค้นห้องของผู้ต้องหาแต่อย่างใดค่ะเพียงแต่ว่าตำรวจมีเบาะแสบางอย่างจึงไปตรวจสอบเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงถึงตัวผู้ต้องหาเท่านั้นพร้อมกับระบุนะคะว่าแม้ยังไม่แน่ชัดว่าคนร้ายจะกบดานในกรุงเทพหรือว่าออกนอกพื้นที่ไปแล้วหรือไม่แต่ตำรวจเชื่อว่าจะสามารถจับกุมตัวได้ในเร็วๆนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN